วันนี้มีข่าว ข่าวด่วนข่าวไวจริงๆแล้ว เป็นข่าวเรื่องของ เกี่ยวข้องนะ สาม พี นะ สาม พี พิชิตวิกฤตชีวิตนี่สำคัญมากในอนาคตข้างหน้าครับสำคัญมากนะครับเพราะว่า หลายสำนักข่าวนะฮะก็อย่างเช่นว่าที่ผมติดตามข่าวอยู่ไม่ว่าจะเรื่องของ ท่านคงรู้จักนะคุณท็อปเนาะท่านได้ถูกรับเชิญไปประชุม ในที่ต่างๆในต่างประเทศเมื่อปีที่แล้วนะต่างหลายวิเคราะห์แล้วครับวิกฤตโลกไม่มาแล้ววิกฤตโลกไม่สำคัญ ตั้งแต่เกิดวิกฤต วิกฤต โควิด สิบเก้า ปีหกสองจำได้ไหมปีสองพันสิบเก้านะตอนนี้ก็สองพันยี่สิบสามนะก็ผ่านมาได้อยู่สี่ปีห้าปีละนะคือเขาเรียกว่าเกิด วิกฤตที่เราถดถอยหลังจากเจอวิกฤตปั๊บเนี่ยเขาเรียกเกิด recession คือจะเกิด recession คือระยะหนึ่งประมาณ สามถึงสี่ ปีแล้วมันจะเป็น depression ไหมอันนี้ก็ยังไม่น่ากล้าฟันธงเพราะว่าการเกิดวิกฤตหนักเนี่ย เจ็ดสิบห้า ปีมีครั้งหนึ่งนะโดยโดยการเลือกโดยการที่มีการวิเคราะห์นะฮะ เจ็ดสิบห้า ปีมีครั้งครั้งหนึ่งแต่ถ้าเป็น recession นี่สิบ แปดถึงสิบ ปีมีครั้งหนึ่งนะผมถึงบอกเลยว่าวิกฤตน่ะมันจะเกิดขึ้นทุกๆสิบปี แต่ไอตัว depression เนี่ยน่าห่วง อ่าขอบคุณมากอ่าคุณเอลี่ที่ให้กุหลาบเป็นที่น่าห่วง ไม่รู้มันเกิด เอ่อเราอยู่ในเหตุเพราะว่าต่างคนก็ยังไม่เคยเจอใช่ไหมคำว่า depression มันหนักนะหนัก มันอาจมันเกิดเจ็ดสิบห้าปีมีครั้งหนึ่งอ่ะ เออเขาวิตังวิเคราะห์ว่า ไม่แน่อาจจะเกิด เออในเกิดใน สี่ห้า ปีข้างหน้าอาจจะนะอาจจะนี่คือการต่างวิเคราะห์แต่ว่าคำว่า recession นี่ยังไง แปดถึงสิบ ปีมันเกิดครั้งหนึ่งนะฮะเป็นวิกฤตที่ย่อยลงมาอีกแต่มันก็หนักเนาะอย่างเช่นไม่ว่าจะเป็นต้มยำกุ้งอ่าเรื่อง hamburger crisis ไม่ว่าเป็นโควิด สิบเก้า เนี่ยเขาเรียกเป็นวิกฤตแบบ recession คือ แปดถึงสิบ ปีมีครั้งหนึ่งแต่แพทย์ depression นี่เจ็ดสิบห้า ปีมีครั้งหนึ่งทีนี้ เราต้องมาดูว่า สาม พี อ่ะวิเราจะทำในพิชิตวิกฤตชีวิตนี้ให้ได้ทำยังไงอ่ะเออท่านทำยังไงนะเออ มันมี สาม พี นี่ให้เคล็ดลับเลยนะแล้วเราจะได้ตั้งรับยังไงเนาะตั้งรับแล้วจะแก้ปัญหายังไงเนาะสำคัญมากเลยฮะทุกท่านได้เข้ามาทักทายเลยฮะเออตอนนี้เป็นไงครับเจอวิกฤตกันตอนนี้ <laughs> ตั้งแต่ปีหกสองนะ เออหกสองนะมันเกิดอะไรขึ้นเขาเรียกอะไรฮะ อืมนะ <laughs> นะทุกท่านเจอกันเนาะเออนะมันเขาเรียกว่าถดถอย ตอนนี้เกิดภาวะเงินเฟ้อ มันไปถึง สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วเหรอนี่ฮะเอ่อต่างประเทศนะ ไม่ว่าเป็นอเมริกายุโรปนี่เจอแล้ว สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ย เขาพยายามจะพยายามจะครองให้เงินเฟ้อลงมาที่ สองเปอร์เซ็นต์ ในภาวะปกติปีหน้า ก็ปีหกเจ็ด แต่บ้านเราไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ เออเขาเรียกเงินเฟ้อเราเรื่องรักษาอยู่ที่ ไม่รุนแรงเหมือนต่างประเทศ เพราะไงครับ การผลิตเงินแต่ละครั้งเนี่ยเออ เออแต่ก่อนคือใช้ทองคำนะฮะทองคำในการไปไป back up เพื่อผลิตเงินดอลลาร์ขึ้นมาเดี๋ยวนี้เป็นไง เขาใช้เรื่องของปิโตรเอ่อปิโตรดอลลาร์เขาเรียกปิโตรดอลลาร์ก่อนนี้แล้วใช้ทองคำหลังๆจากการผลิตเงินอัดฉีดเงินเข้าไปกรณีที่เงิน เอ่อเงินฝืดเขาก็อัดฉีดเงินไปแต่เงินเฟ้อมันเอาเงินอัดฉีดไม่ได้ในระบบไม่ได้มันยิ่งจะเฟ้อหนัก มันต้องดึงเงินกลับมาใหม่เห็นไหมฮะนี่คือมันเป็นอย่างนี้ จำได้ไหมผมเคยไลฟ์ครั้งหนึ่งว่าผมเคยเจอจบมาผมเจอวิกฤตเงินฝืดปีสามหนึ่งเห็นไหมพอมันฝืดฝืดปุ๊บเขาก็ทำให้มันเฟ้อพอมันเฟ้อปุ๊บเขาทำให้มันฝืดฝืดมันก็ฝืดฝืดเฟ้อเฟ้ออยู่เนี่ย ในทุกๆสิบปีมันจะเจออย่างเงี้ยแต่ เห็นไหมฮะตอนนี้มันเฟ้อแล้วฮะรู้ยังมันเฟ้อหนักที่ว่าเงินเฟ้อก็คือหมายว่าเราเงินเราหายนะจากกระเป๋าไปอ่ะ เออจากที่เคยซื้อไข่ไข่ฟองละเอ่อเอ่อเท่าไหร่ เอ่อสามบาทเนี่ย ดันไปซื้อสี่บาทเนี่ยนี่คืออะไรเงินเฟ้อ สินค้ามันเหมือนเราต้องจ่ายเงินเพิ่มขึ้นอ่ะ เงินมันเล็กลงอ่ะเออสินค้ามันเท่าเดิมนะสินค้าคือไข่หนึ่งฟองนั่นแหละแต่ดันที่เราเคยซื้อสามบาทเรากลับไปซื้อสี่บาทนี่เขาเรียกเงินเฟ้อ เห็นไหมฮะแต่เมื่อไรเงินเฟ้อคือหมายว่า เอ่อไข่ที่สิบบาทก็เหลือมาสองบาทอย่างเงี้ยเขาเรียกเงินฝืดคือเงินเงินฝืดก็ไม่ดี เงินมันหายากกันอีกเออบางทีเราก็เอ๊ะเฟ้อเฟ้อฝืดอยู่ประมาณนี้นะก็ก็นี่กำลังใกล้วิกฤตอยู่นะทีนี้ อย่างที่ท่าน คุณคนนี้ผมก็ถือเคยติดตามท่านอยู่คือคุณท็อปท่านก็จะไปประชุมบ่อยๆเนาะทุกปีนะล่าสุดก็บอกว่า บรรดาระดับระดับโลกนะ เขาแจ้งมาแล้วว่า เขาไม่ได้บอกว่าปีปีนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นนะแต่เขาพูดแต่ว่าหลังปีสองพันยี่สิบสี่คือหลังปีสองพัน หกร้อยหกสิบเจ็ด เขายังไม่ฟันธงว่าปีนี้ปีหน้ามันเป็นอะไร แต่รู้ว่ามันถดถอยแน่นอนเออแล้วเราจะทำยังไงเรารู้ว่าปัจจุบัน ข่าวมันเป็นอย่างนี้ และระดับผู้นำระดับโลกเศรษฐกิจโลกอ่ะเขาวิเคราะห์มาแล้วไง มันจะซึมไปถึงปีนี้กับปีหน้า เออแล้วเราจะบริหารยังไงตั้งรับยังไงแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นหลังปีหกเจ็ด อ่าสวัสดีครับท่านเข้ามาแล้วอ่า คุณอ่าคุณพิทยาคุณสายทองเห็นยัง ผู้นำระดับโลก เออแล้วมันจะไปบูมที่ไหนมันจะเกิดการเติบโตที่ไหน อเมริกายุโรปจีนก็ไม่ใช่แล้วจีนเพราะมันมันมันเติบโตไปเรียบร้อยแล้วเออ ทุกคนบอกว่าจะไปอินเดียหรือแอฟริกามันอยู่ที่มันจะบนไปเวียนเวียนทางไหนนะใช่ไหมฮะ ญี่ปุ่นคงไม่ใช่ละ <laughs> ญี่ปุ่นนี่ก็ยาวนานหลายเป็นยี่สิบปีแล้ว คือเขาเรียกว่าการเจริญเติบโตอ่ะมันจะไปเกิดที่ไหนอเมริกาก็ไม่ใช่ละตอนนี้อเมริกาก็หนักเหมือนกันเนาะยุโรปก็ไม่ใช่แล้ว จีนก็ไปแล้ว เหลือแต่อินเดียก็ไม่ไม่แน่จะเกิดขึ้น นะอินเดียก็พอกัน จะมีคือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มันก็มีไทยเวียดนามกับอินโดนีเซียฟิลิปปินส์ก็อยู่ในกลุ่มประเทศนี้แหละ เขาวิเคราะห์มาว่าตั้งแต่หลังปีปี สองพันยี่สิบสี่ การเจริญเติบโตเงินจะไหลเข้าในในในกลุ่มนี้มากที่สุด นะจะเป็นเขาเรียกว่าเป็น ทั้งโลก จะมีการลงทุนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หลังปี สองพันยี่สิบสี่ อันนี้คือผู้นำระดับโลกนะเขาวิเคราะห์มาเป็นอย่างนั้นเพราะยังไงครับ แล้วมีไทยกับอินโดที่ใครจะแย่งเป็นเบอร์หนึ่งนะตอนนี้มีข่าวมาว่าน่าจะเป็นไทยเพราะว่าไทยมีความพร้อม ในเรื่องของดิจิทัลสังเกตดูผมบอกแล้วไงว่า คนไทยอ่ะ อ่าสวัสดีครับคุณอ่าใครเอ่ย อ่า คุณแซนดี้ทักทายผู้จ่ายนะสวัสดีครับ iMoL นะอ่าสวัสดีครับอ่าคุณลี่ก็ทักทายคุณแซนดี้ครับเห็นไหม คนไทยนะรู้ไหม ใช้อินเทอร์เน็ตใช้สีฟ้าสี TikTok อะไรเนี่ยเยอะที่สุดเลยนะ <laughs> เยอะอันดับต้นๆนั้นเบอร์หนึ่งนะเออผมไม่รู้ทำไมคนไทยเราใช้ไอ้พวกดิจิตอลพวก ไม่ว่าเป็นอินเทอร์เน็ต TikTok สีฟ้าสีเขียวเยอะนะเยอะมากๆเออเป็นเยอะแบบโอ้โหเยอะจนแบบว่าตกใจ นะเยอะกว่าญี่ปุ่นนะเออเราเนี่ยเออใช้ใช้เนี่ยสีฟ้าสีเขียวนะ นะ TikTok เยอะกว่าญี่ปุ่นด้วยซ้ำไปนะเออเราเราเยอะมากๆเป็นอันดับต้นๆเลย ก็แสดงว่า ในเรื่องของการอุตสาหกรรมของดิจิทัลมันจะมาที่อาจจะมาที่ไทยเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าหนึ่งเรามีทรัพยากร ด้านอาหารเราพร้อมกว่าเออมันสำคัญเมืองไทยเราเป็นเมืองอะไร คืออาหารเราไม่ค่อยมีวิกฤตนะเพราะว่าวิกฤตอาหารตอนนี้เขาจะเป็น ต้นทุนมันแพงการผลิตน่ะ ที่มันจะ ปลอดภัยอ่ะ ที่จะทำให้อาหารที่ปลอดภัยเมืองไทยสามารถผลิตอาหารที่ราคาถูกกว่าในกรณีที่ทำให้อาหารมันปลอดภัยนะแต่อนาคตไม่แน่นะเพราะจะมีการผลิตอาหารแบบคือตอนนี้มีเขาเรียก food crisis คือวิกฤตเรื่องอาหารของโลกมันจะเกิดขึ้นละตอนนี้เกิดขึ้นแล้วนะเออปัญหาคืออาหารที่มันมาจากสารพิษต่างๆมันจะถูกกันนะ มีการไม่ยอมรับแล้วจะเริ่มมีการผลิตอาหารที่ปลอดภัยพอดีไทยเราสามารถที่ผลิตอาหารออร์แกนิก คือออร์แกนิกของไทยเรายังมีต้นทุนที่ยังน้อยอยู่ใช่ไหมฮะ อะไรที่จะผลิตอาหารที่มีความ คุณภาพเท่ากับออร์แกนิกเหมือนไทยแล้วเนี่ย ก็ต้องมีต้นทุนที่ต่ำมันถึงคนจะไปกินใช่ไหมเออแต่อาหารด้านที่ปลูกด้านเกี่ยวกับทำลายสิ่งแวดล้อมมันก็จะลดน้อยลง แม้แต่พลังงานนะ พลังงานตอนนี้ น้ำมันมันก็จะลดน้อยลง ต่อไปจะมีการแอนตี้เลย พลังงานไฟฟ้าที่ผลิตจาก น้ำมันหรือแก๊ส จะถูกการลด ลงเห็นไหมแม้แต่รถยนต์ที่ใช้น้ำมันก็จะถูกการลดใช้ลงจะเป็นเรื่องของรถไฟฟ้าแทนเห็นไหมเพราะฉะนั้น วิกฤตตอนนี้มันจะมาสำหรับนี้ท่านเห็น ต่อไป แม้แต่การก่อสร้างปลูกบ้าน มันจะเป็น green cement แล้วมันไม่ใช่เป็นซีเมนต์ที่เราเห็นทั่วไปซีเมนต์ที่เราเห็นทั่วไปคือไงเกิดจากการเอาหินมาบด นะบดแล้วก็มีการเผาเกิดเป็น ซีเมนต์ขึ้นมาทำให้เกิดมลภาวะกับของโลกเราท่านเห็นยังเพราะฉะนั้น กระแสต่างๆ supply chain ต่างๆมันจะเป็นสีเขียวหมดเลย